ร้อยกว่าบาท โอ้โห มันแถมมาให้หมื่นห้า โอ้ยคุณผู้ชมคลิปนี้แตกโคตรหนักโคตรดี มาทุน สามพัน นะครับ ไม่คิดว่าจะแตกแสน คลิปนี้โคตรดีจริง The best คุณผู้ชม ตั้งแต่อัดมานะ โอ้โห น้องโกยิ้มแป้นแล้วคุณผู้ชม แล้วส
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Dragon Hat จากค่าย พี จี อยู่กับน้องโกอีกเช่นเคยวันนี้มาตามสูตรสล็อตนะครับผม ที่ทุน สามพัน บาท วันนี้มาทุนค่อนข้างเยอะ bet สักประมาณ สามสิบ บาทไปก่อนละกันครับ auto ไป สามสิบ ทีครับผม มาตามสูตรสล็อตนะครับทุกๆคนเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากใช้สูตรสล็อตฟรีเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับ อืม bet ร้อยไปเลยคุณผู้ชมมาทุนเยอะ เงียบกิ๊บเฮ้ย ฮัลโหล อย่าหายไปนานได้มุ้ยน้องโกโอ้โหมาทุน สามพันเว้ยฮัลโหล <laughs> โอเค ข้ามไม่ตายคุณผู้ชมฟื้นคืนชีพ โบงทุบไปหนู โอ้ย bet หนักๆแล้วมันไหล เงินก้อนก้อนใหญ่อยู่นะ อืม อือหือได้ไหลโอเคมังกรแดงเกิดแล้วครับคุณผู้ชมครับมา ลุ้นแม่มังกรต่อคุณผู้ชม แม่มังกรมาหมุยอือหือไม่มาแต่ว่าซัดไปพันสี่ โอ้ยมาอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้โหไหลดีเกินเบ็ดร้อยคุณผู้ชมวันนี้มาทุนหนักนะ เอากำไรเท่าไหร่ดีครับ <laughs> มาตามสุดสล็อตแม่งเข้าโคตรดีคุณผู้ชมกำไรมาแล้ว สองพันสองร้อย อุ้ยโอเค ขาดอีกตัวเดียวคุณผู้ชม โอเคครับ ซื้อ ถูกไป อุ้ยกบมาไม่ใช่กบ <laughs> มังกรเขียวมันคล้ายกบคุณผู้ชม โอ้โห เข้าโคตรหนักเข้าโคตรดี โอ้ย โอ้ยไหลรัวๆเลยขอแม่มังกรมาฟีเจอร์ เข้าอยู่แล้วมั้ง โอเคเข้าด้วยคุณผู้ชมแม่มังกรเกิดแล้วครับ อือหือไหลโคตรดีคุณผู้ชม กำไรมาเยอะมากมาทุน สามพัน กำไรมา ห้าพัน แล้วนะครับ ไปหมื่นไป ตึม ขอกบเอ้ยขอมังกรเขียวโอ้ย มังกรแดงกันโอ้ยอะไรก็ได้ตอนเนี้ยคุณผู้ชมโคตรดี โอ้ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดแล้วนะครับ ได้ไหลต่อเปล่าโอ้ยได้ไหลต่อด้วย โอเคมุม ขอมังกรแดง ได้ตามังกรครับคุณผู้ชม จึม ได้ไหลต่อไหม โอเคได้ไหลต่อครับแล้วลุ้น อุ้ยวายตกมาพอดีโอ้ เข้าโคตรดีขอวาย โอ้ยไม่ต้องวายก็ได้ตามังกรไปดิ โคตรเอาครับ อืมไม่น่าเข้าแล้วนะครับผมสัญลักษณ์มัน กระจัดกระจายแต่ว่าโคตรตึงคุณผู้ชมเข้าคลิปนี้ มาโคตรดีนะครับ โอ้ เม็ดเงินที่ไหลมาเทมาคุณผู้ชมรางวัลเมกาหนึ่งหมื่น เบ็ดเสร็จหนึ่งหมื่นนะครับ โอ้หนึ่งหมื่นห้า ทุนสามพัน ขอลองอะไรนิดนึงนะครับ เป็นห้าร้อย โอ้ยดูไหลแต่ละทีคุณผู้ชม ทุบไปขอ ยังได้ไหลนะมีไหลหรือเปล่าโอ้ย มังกรเขียวซัดไปพันห้า เอาแล้วมังกรฟ้ายังไงครับ โอ้ยเอาอีกแล้ว โอเค อืม อืม กดไม้สองพันคุณผู้ชม ขอลองอะไรนิดนึงนะครับมันเข้าดีขนาดนี้ อ้าวแม่งเงียบกริบอุ้ยเข้าแล้ว โอเคเอาทุนกูคืนมาเมื่อกี้ อุ้ยได้ไหลคุณผู้ชมสองพัน อุ้ย โอเค อุ้ย เฮียเป็ดไม้สองพันคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับสุดสล็อตฟรีผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับ ใครสนใจใช้โอ้ยเต็มกระดาน อย่าบอกนะว่าคลิปนี้จะแตกแสนนะ อืม แม่มังกรไม่ตื่นนะครับแต่ ซัดรางวัลก้อนโตไปสี่หมื่นห้า โอ้ โคตรสวยโคตรดีโคตรอันตราย อืม อืม ไม่เข้าไม้สองพันวะ โอเคครับทุบไปแล้วได้ไหลไหมโอ้ได้ไหลอีกแล้วเบ็ดห้าร้อย มาอีกแล้ว โอ้โหสัญลักษณ์ตึงๆแม่งแพงทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมจ่ายแต่ละทีนะ โอ้ โอเคมังกรแดงตื่นแล้วคุณผู้ชมครับ ลุ้นแม่มังกร สัญลักษณ์มันจะเข้าเยอะกว่านะครับฟีเจอร์ของแม่มังกรโอ้ย โอ้ คุณผู้ชม โคตรตึง ผมจะแสนละ มาให้ครบแสนไปเลยโอ้ยโอเค ขอมังกรแดง โอ้ยได้มังกรฟ้าครับไม่เป็นไร ลุ้นอะไรวะเนี่ยไม่น่าอุ้ยเข้าอีกเอ้า ตามังกรเข้าปะขอตามังกร อุ้ย เข้าจนเข้าจริงด้วยคุณผู้ชม จะแสนแล้วอีกสองร้อยกว่าบาท โอ้โหมันแถมมาให้หมื่นห้า โอ้ยคุณผู้ชมคลิปนี้แตกโคตรหนักโคตรดี มาทุน สามพัน นะครับไม่คิดว่าจะแตกแสนคลิปนี้โคตรดีจริง The best คุณผู้ชม ตั้งแต่อัดมานะ โอ้โห น้องโกยิ้มแป้นแล้วคุณผู้ชม ยาสดนาทีเดียว อืม โอเค ได้เลิกคุณผู้ชมเลิกดีกว่านะครับสำหรับวันนี้น้องโกลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ